มาดูโจทย์ลิมิตข้อนี้นะครับ ถือเป็นโจทย์ที่ดีมากเลยนะครับ คุยกันก่อนว่าเรื่องลิมิตเนี่ยมันจะปรากฏสองบท นะ ถ้าเป็นลิมิตอนันต์ นะครับ มันจะปรากฏอยู่ด้วยอยู่ในเรื่องลำดับและอนุกรม คุณคุณไหมลูก ตอนนั้นเรามีเรียนลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infinity หรือลิมิต sn เมื่อ n เข้าสู่ infinity นะ ถ้าตัวแปรต้นเข้าสู่ค่าอนันต์เนี่ย เราจะเรียกมันว่าลิมิตอนันต์นะครับ แบบที่สองพี่หนึ่งตั้งชื่อเองว่าเป็นลิมิตค่าคงที่ ก็แบบแรกตัวแปรต้นมันวิ่งเข้าสู่ค่าอนันต์นะครับ แบบที่สองตัวแปรต้นมันจะวิ่งเข้าสู่ค่าคงที่ ก็คือลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ a เห็นนะ ตัวนี้เรียกว่าลิมิตค่าคงที่ คอนเซปต์หลักเหมือนกันนะ แต่ลิมิตอนันต์ก็จะมีวิธีลัด นะดีกรีสูงสุดของเศษเท่ากับส่วนตอบสัมประสิทธิ์หารสัมประสิทธิ์นู่นนี่นั่น นะลิมิตค่าคงที่ก็ไม่น้อยหน้า หลายโรงเรียนก็สอนนะโลปิตาลนะครับนะชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะไม่เคยออกสอบนะลูก นะ น้องคนไหนชอบเรียนอะไรที่เกินหลักสูตรนะ ก็รู้ไว้แค่พองาม นะครับ แต่ถ้ารู้ต้องรู้ให้จริงด้วย บางคนรู้แล้วรู้ไม่จริงสู้อย่ารู้ดีกว่า อันตราย ข้อนี้ไม่เกี่ยวเลยลูกนะ ไม่เกี่ยวโลปิตงโลปิตาลเลยนะวัดคอนเซ็ปต์วัดความเข้าใจกันแบบจริงจัง นะเดี๋ยว ข้อนี้จะมี keyword ให้จำหนึ่งคำ ก่อนจะ พูด keyword คำนั้นเดี๋ยวลองทำก่อน โจทย์มีกราฟมาให้สองรูปเป็นกราฟ f อันนี้กราฟ f อันนี้กราฟ g ข้อหนึ่งอ่ะข้อกอไก่ลิมิตนะครับของ fx คูณ gx เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งเท่ากับหนึ่งจริงหรือเปล่า เอาตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้กอไก่ นี่หลายคนเรียนมาเยอะครับโอ้ยลิมิตเนี่ยผมยังชอบพี่ ถามทำไมน้อง มันแจกได้หมดเลย นะบวกลบคูณหาร หายากนะ ตัวดำเนินการในทางคณิตศาสตร์อะไรเนี่ย นะที่จะสปอร์ต นะสายเปย์อย่างลิมิตไม่มีอีกแล้ว นะ ซิกมายังแจกได้เฉพาะบวกลบแจกคูณหารไม่ได้ เลขชี้กำลังก็แจกคูณหารได้ แจกบวกลบไม่ได้ จะมีก็สังยุคอ่าสังยุคแจกบวกลบคูณหารได้ นะแต่ถ้าใครจำได้นะครับลิมิตเนี่ย แจกสนั่นยิ่งกว่าบวกลบคูณหาร แจกไปหลังล็อกก็ได้ แจกไปหลังตรีโกณก็ได้ แจกขึ้นเลขชี้กำลังได้หมดเลย นะลิมิตนี่ป๋ามากนะเปตลอด ข้อนี้นะครับเขาก็แค่เอาลิมิตแจกเข้าผลคูณ คราวนี้หนูก็มาดูก้อนนี้ก่อน ลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งมีค่าเป็นเท่าไหร่ x เข้าใกล้หนึ่ง ขออนุญาตทดตรงนี้ ตัวเนี้ย ตามนิยามของลิมิตหนูก็ต้องหาเป็นลิมิตขวา กับลิมิตซ้ายจริงไหมลูก ลิมิตขวา ก็คือ x มากกว่าหนึ่งอยู่นิดๆนะถ้า x มากกว่าหนึ่งอยู่นิดๆแถวนี้ นะ ก็ตอบสี่ บางคนบอกไม่ใช่สี่พี่ถ้าลากไปที่แกน y มันไม่ถึงสี่มันแค่สามกว่าๆน้องอย่าลืมนะลูกลิมิต เป็นเพียงแค่ค่าโดยประมาณ เข้าใจป่ะลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งเขาอ่านว่า fx มีค่าประมาณเท่าไหร่ ถ้า x มากกว่าหนึ่งอยู่นิดๆถ้าอย่างนั้นตัวนี้ก็ต้องอ่านว่า fx มีค่าประมาณเท่าไหร่ถ้า x น้อยกว่าหนึ่งอยู่หน่อยๆแถวนี้ครับลูก x น้อยกว่าหนึ่งอยู่หน่อยๆโอ้ย หนูก็ลากไปตุ๊ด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  มันก็ไม่สี่หรอกเกือบเกือบสี่ นะก็เขียนว่าเท่ากับสี่ได้เลย ลิมิตซ้ายก็สี่ลิมิตขวาก็สี่งั้นลิมิตตัวนี้ก็ สี่ คราวนี้มาดูลิมิต gx บ้าง เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่ง เหมือนกัน ไอตัวเนี้ยน้องก็ต้องแยกหา เป็นลิมิตขวา กับลิมิตซ้ายเหมือนกัน ถ้า x มากกว่าหนึ่งอยู่นิดๆแถวนี้ตุ๊ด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 ก็ประมาณสอง ถ้า x น้อยกว่าหนึ่งอยู่หน่อยๆตุ๊ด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 แถวนี้เห็นนะก็ประมาณสอง นะครับลิมิตซ้ายก็เอาลิมิตขวาก็สองลิมิตซ้ายก็สองลิมิต gx ก็เลยตอบสอง สี่คูณสองต้องตอบแปดครับกอไก่ผิด อ่ะเอาแค่นี้ก่อนทันไหมลูก บางคนบอกก็ไม่เห็นมีอะไรนี่พี่อันนี้ basic เออจริงจริงอันนี้ basic นะครับแต่ขออนุญาตลบก่อน มาดูขอไข่ พอกอไก่พี่เฉลยแบบเนี้ยขอไข่หลายคนก็เลยจะ หลงกลพี่หนึ่ง เอ้ย ในเมื่อพี่หนึ่งเขาบอกว่าลิมิตแจกได้หมดเลยบวกลบคูณหารงั้นฉันก็แจกเลย เป็นลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางด้านลบเอ้ยโทษเมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งบวก นะเมื่อกี้ลิมิตแจกผลคูณงานนี้ลิมิตแจกผลหาเอ่อผลบวกบ้าง นะแล้วฉันก็ไปหาตัวนี้เหมือนเดิม นะลิมิต f(x เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่ง เหมือนเดิม หนูก็ต้องแยกหาขวาหาซ้าย ลบหนึ่งทางด้านบวก กับลบหนึ่งทางด้านลบ ลบหนึ่งทางด้านบวกคือมากกว่าลบหนึ่งอยู่นิดๆตุ๊ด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 มันจะมีค่าประมาณสอง แต่ถ้าน้อยกว่าลบหนึ่งอยู่หน่อยๆตุ๊ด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 มันจะมีค่าเป็นศูนย์ ประเด็นคือลิมิตขวา ได้สองลิมิตซ้ายได้ศูนย์ไอตัวเนี้ยต้องตอบว่า ภาษาไทยนิยมใช้คำว่าอะไรนะ หาค่าไม่ได้ นะบางทีใช้คำว่าไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ภาษาอังกฤษครับ doesn't exist เขาจะเขียนเป็น D N E น่าจะ D N E ไม่ใช่ D N S นะ ถ้าถ้าจำผิดขอโทษด้วย นะ ไอตัว G X เหมือนกัน อ่ะมาดูตัวนี้ ลิมิต G X เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่ง เหมือนกันหนูก็ต้องหาเป็นลิมิตซ้ายของลบหนึ่งอ่ะลิมิตขวาก่อน กับลิมิตซ้าย ลิมิตขวาของลบหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยลิมิตขวานี่ต้องมาข้างล่างได้ลบสองถ้าลิมิตซ้ายพุ่งขึ้นข้างบนได้ศูนย์ ซ้ายกับขวาไม่เท่ากันไอตัวนี้ก็หาค่าไม่ได้เหมือนกัน หาค่าไม่ได้บวกหาค่าไม่ได้ นะครับหลายคนก็นึกว่าตอบหาค่าไม่ได้ พอเขาบอกตอบศูนย์ก็เลยนึกว่าเขาผิด ไม่ใช่นะลูก นะหนูทำแบบนี้ไม่ได้ คือผิดหลักการเต็มๆนะ ประเด็นที่พี่บอกเป็น keyword ที่อยากให้หนูท่องก็คือลิมิตเนี่ย ที่หนูบอกแจกได้บวกลบคูณหารใช่ครับลิมิตจะแจกได้ ลิมิต ต้องมีค่า คือไอตัวลิมิต f(x เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งหรือลิมิต gx เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งอ่ะตัวมันเองอ่ะหาค่าไม่ได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นแจกไม่ได้นะลูก ต้องเข้าใจก่อน ก่อนที่หนูจะเอาลิมิตแจกไม่ว่าจะแจกผลคูณผลหารผลบวกผลต่างเนี่ยตัวลิมิตเองต้องมีค่า ถ้าตัวลิมิตไม่มีค่าห้ามแจกครับ นะลิมิตจะแจกได้นะลิมิตต้องมีค่าก่อน นึกภาพออกปะ นะอันนี้เป็นประเด็นเลยเป็น keyword สำคัญเป็นความเข้าใจเลยนะลิมิตจะแจกได้ลิมิตแต่ละตัวต้องมีค่าอะแต่ละตัวเพิ่มหน่อย นะท่องไว้เลยลิมิตจะแจกได้ลิมิตแต่ละตัวต้องมีค่าเพราะฉะนั้นข้อขอไข่แจกไม่ได้ ถ้าแจกไม่ได้หนูต้องทำแบบนี้ลูกลบก่อน นี่ หนูต้องมองเป็นทั้งก้อนนั่นแหละ ลบหนึ่งทางด้านบวกของ fx บวก gx หาตัวนี้ออกมาก่อน ซึ่งตัวเนี้ยมันแจกได้ เอ้าทำไมตัวนี้แจกได้ ก็เพราะว่าลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางด้านบวกหรือเรียกว่าลิมิตขวาของลบหนึ่งเนี่ยไอ้ลิมิตขวาเออของลบหนึ่งเนี่ยมันหาค่าได้นี่ไง ลิมิตขวาได้สองเห็นนะที่เมื่อกี้เราหาไว้ ไอ้ตัวเนี้ยได้สอง ลิมิตขวา นะครับของ gx ก็หาค่าได้นี่ไงได้ลบสองที่เมื่อกี้เราหาไว้ สองบวกลบสองก็เลยได้ศูนย์ เก็ตไหมลูก นะตอนแรกยังแจกไม่ได้ นะใครแจกตั้งแต่แรกจะผิด เอาละตอนนี้เราได้ละว่าลิมิตขวาของลบหนึ่งได้ศูนย์ ต่อมาเราก็ต้องมาหาลิมิตซ้าย ไอ้ตัวนี้แจกได้ครับ เพราะลิมิตซ้ายของลบหนึ่งเนี่ย ทั้ง fx และ gx มันหาค่าได้ ลิมิตซ้ายของลบหนึ่งเอาลิมิตซ้าย นี่ของลบหนึ่ง ของ fx ได้ศูนย์เห็นนะ ลิมิตซ้ายของ gx นี่ก็ได้ศูนย์เหมือนกัน อันไม่ลูกที่เมื่อกี้พี่หาไว้ นะครับศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ลิมิตขวาได้ศูนย์ลิมิตซ้ายก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าไอ้ลิมิตตัวเนี้ย ผลลัพธ์ตอบศูนย์ข้อขอไข่จึงถูก เป็นไง ตอนแรกแจกไม่ได้ ต้องแยกเป็นซ้ายขวาก่อนแล้วค่อยแจก นะจำไว้ลิมิตจะแจกได้ลิมิตแต่ละตัวต้องมีค่าต้องมีค่ามาก่อน นะโหดมาก คอควายง่ายหน่อย นะตัว f เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงเปิดสองถึงปิดสี่ทำไมครับ เพราะว่าตอนเราวาดกราฟผ่านช่วงเปิดสองถึงปิดสี่เนี่ยเราไม่ได้ยกปากกา นะอย่างเงี้ยแปลว่า f ต่อเนื่อง บนช่วง เปิดสองถึงปิดสี่ มาดู g บ้าง ในช่วงเปิดสองถึงปิดสี่ g ก็ต่อเนื่องเห็นนะ g ก็ต่อเนื่อง บนช่วง เปิดสองถึงปิดสี่ หนูเอาสิ่งที่ต่อเนื่องเนี่ยมาทำพีชคณิตกัน นะครับมาบวกลบคูณหารอย่าว่าแต่บวกเลย นะให้ลบคูณหารได้หมด นะมันก็จะต่อเนื่อง มันข้อคอควายก็ถูกต้อง ฟังทันไหมลูกก็คือถ้า f ต่อเนื่องบนช่วงเปิดสองถึงปิดสี่และ g ก็ต่อเนื่องบนช่วงเปิดสองถึงปิดสี่น้องเอา f กับ g มา operate กัน นะมาพีชคณิตกัน f บวก g ก็จะต่อเนื่องบนช่วงเปิดสองถึงปิดสี่ด้วยนะครับมันเป็นทฤษฎี ทันปะ นะ สรุป ไก่ผิดข้อเดียวตอบช้อยข้ออะไร ข้อห้า นะบอกเลยโจทย์ดียังยืนยันคำเดิมโจทย์ดีไม่จำเป็นต้องยากโจทย์ยากก็ไม่ใช่ว่าจะดี ข้อนี้ยืนยันเป็นโจทย์ที่ดีครับและไม่ยากด้วยวัดความเข้าใจ นะครับเกี่ยวกับทฤษฎีบทลิมิตได้อย่างยอดเยี่ยมมากอ่ะผ่านไป